นะครับ MTC ก็อยู่ในวายุภักษ์เหมือนกันนะครับแล้วก็อยู่ใน อี เอส จี Rating ด้วยอยู่ใน เซ็ต อี เอส จี ด้วยนะครับก็เลยเลือก MTC มาก็ต้องบอกว่าวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงกำลังเกิดขึ้นนะครับวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงกำลังเกิดขึ้นครับคุณยุทธนาเวลาหุ้นที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขยับลงเนี่ยอันนี้ก็จะขยับขึ้นได้ดีนะครับก็มีการกะเก็งก่อนนะครับ คราวนี้ MTC เนี่ยต้องบอกว่า ทางด้านของพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับก่อนหน้านี้หุ้นกลุ่มไฟแนนซ์หรือว่ากลุ่มเช่าซื้อเนี่ย ทางด้านทางด้านของตอน เอ็น พี แอล ออกมานะประกาศกำไรไตรมาสที่สอง เอ็น พี แอล เขาขึ้นกันขึ้นปุ๊บโอ้โหหุ้นตกกันหนักเลยนะครับทั้งสวัสดิ์ทั้งติดล้ออะไรเงี้ยลงไปเยอะนะครับเพราะเขากังวลว่า
อืม
เอ็น พี แอล มันจะเร่งขึ้นมาใหม่ นะครับแต่ MTC เนี่ย เอ็น พี แอล ไม่ได้เร่งขึ้นนะครับ เอ็น พี แอล ลดลงด้วยแต่ก็ย่อตามเพื่อนไปก่อนหน้านี้ตอนช่วงเดือนเดือนแปดแต่ก็ตามพอเราเห็นว่ามีกระเป๋าตังค์ดิจิตอล ที่เน้นน้ำหนักไปให้รากหญ้านะครับให้รากหญ้าก็คือจ่ายเงินมาก่อนในเดือนกันยายนนี้เลยและผมเห็นได้ยินว่าเฟสสองเลยอาจจะเป็นการจ่ายเงินสดมาต่อเนื่องด้วยอะไรเงี้ยตรงนี้ก็เลยจะทำให้ความกังวลเรื่องของ เอ็น พี แอล หรือว่าคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยมันจะลดน้อยลงไปทันทีเลย จากเคยกังวลอยู่ก็จะเลิกกังวลขึ้นมาและพอช่วยคุณภาพสินทรัพย์รากหญ้าแบบนี้ดีขึ้นเนี่ย loan growth ก็จะตามมาด้วยพอ loan growth ตามมาปุ๊บ MTC เป็นหุ้นที่คาดหวังการเติบโตในปีนี้น่าจะกำไรโตไปได้ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้และโตมากสุดในกลุ่มจากนั้นก็ได้สองส่วนพอดีเลยกระเป๋าตังค์ดิจิตอลหนุนได้ประโยชน์จากช่วงภาวะดอกเบี้ยขาลง อีกนิดนึงถ้าดอกเบี้ย bond yield ก็ได้ดู bond yield สิบปีบ้านเราตอนนี้อยู่ สองจุดห้าสี่ ถ้าเกิดลงมาต่ำกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บนะผมว่ากลุ่มไฟแนนซ์ก็จะมีการเร่งขึ้นมาอีกนิดนึงได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าคนก็จะบอกว่าอุ้ยอย่างเงี้ยกนง.ก็มีโอกาสที่ลดดอกเบี้ยแหละครับ